ほら、素晴らしいよ。木もすごい。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราพามาไหว้ศาลเจ้าประจำหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ ไหว้ศาลเจ้า ขอพรปีใหม่ก็ ก่อนวันที่สิบห้านะคะ ไม่ได้มานานเลยตรงเนี้ย ตอนนี้หิมะตกอยู่แต่ว่าเป็นหิมะแบบผสมกับฝนนะคะเพื่อน ตกไม่หนัก เป็นหิมะแบบเปียกๆก็จะละลาย ไปเร็วนะ ตกวันแรกนะคะก็หยุดตกไป อาทิตย์หนึ่งก็หิมะก็ละลายเกือบหมดนะคะ นี่ค่ะ
おお。普通のそんな口ですか。
บรรยากาศมืดครึ้มนะคะเพื่อนมันเป็นแบบฝนตกนะไม่ใช่หิมะตกแบบเต็มๆถ้าหิมะตกมันจะขาวใช่ไหม มันจะมีหมอกหมอกด้วยค่ะ นี่ค่ะศาลเจ้าก็หนึ่งพันสามร้อยปีค่ะ นั่นเป็นคนที่ดูแล ศาลเจ้านะเอาเก็บกวาดอะไรประมาณเนี้ยมีเวลามีจัดเทศกาลอะไรเงี้ยก็เป็นคนดูแล ศาลเจ้าจ้านี่ศาลเจ้าประจำหมู่บ้านก็จะมีศาลเจ้าเล็กด้วยนะลูก อันนี้เป็นศาลเจ้าใหญ่ค่ะก็อยู่ใกล้ๆ ออนเซ็นนั่นแหละจ้ะ อันนี้เป็นวัดนะคะ จะต้องไปศาลเจ้าแล้วก็วัด วัดจะไม่มีประตูนะคะเพื่อน ไม่มีประตูสีแดงๆนะ อันนี้วัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณท้าว อันนี้เปรียบเทียบกับไทยนะ แต่คือจะเป็น โอนินั่นแหละ นี่ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวอะไรนะที่
うん。
เป็นยักษ์อะยักษ์อะเออเนี่ยค่ะ
ヤみたいななんか。
ยักษ์สีแดงตัวแดงๆอะนะคะ มีคนถวายรองเท้า โอ๊ยเอาหลุด โอนิสมะ ค่ะ
โอ้โห雪で動いてる。
วัด วัดแห่งนี้ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม พันมือด้วยนะคะ ไม่ได้มานานเลยแต่ก็จะมาบ่อยอยู่
おう。これ火山との手を持ってるの。
นี่ค่ะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือ อยู่ข้างในนะคะ นี่นะเพื่อน
これもせんさんびゃくねんまえ。
เป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพันมือที่ทำด้วยไม้แบบนี้นะคะ น่าจะเป็นไม้นั่นแหละนี่ค่ะ มีพันมือพันหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรูปปั้นนะคะ The Current Senju Kanon Thousand Arm Goddess of ไม่เลยเอา ลุง ตกใจ นะเรา เรามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะลุงไปแล้ว
新潟の。
เนี่ยข้างบนนี้มีสติกเกอร์ชื่ออะไรติดไว้นะ แสดงว่ามีคนมาเยี่ยมเยียนแบบ เยอะมากนะสมัยก่อนนะอาจจะแบบเป็น ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสามสิบแปดนะคะนี่ค่ะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ